นิทานโบราณคดี เรื่องที่ยี่สิบ เรื่อง จับช้าง วงเล็บภาคต้น ตำนานการจับช้าง วงเล็บหนึ่ง ในตำราวิชาการก่อนประวัติศาสตร์ ว่าเดิมช้างจะมีการกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในโลก แม้ในยุโรปก็มีช้างมาก ครั้งถึงยุคอันหนึ่งในภูมิกาลอากาศทางฝ่ายข้างฝ่ายเหนือโลกผันแปรหนาวจัดขึ้น เกิดน้ำแข็งเป็นเทือกใหญ่ไหลลุกแผ่นดินลงมาข้างใต้ เสมอทุกปีอยู่ตลอดเวลาช้านาน ในตำราเรียกนามสมัยนั้นว่าสมัยเทือกน้ำแข็ง Glacial Period ทำให้โลกตอนใต้ลงมาอันเคยอบอุ่นเป็นปกติมาแต่ก่อนหนาวจัดจนสัตว์ต่างๆ บางจำพวกเช่นราชสีห์และเสือข้างเสือช้างเป็นต้น ซึ่งเคยอยู่ในที่ตอนนั้นทนหนาวไม่ไหวต้องพากันทิ้งถิ่นฐานเดิม หนีลงมาอยู่ทางที่อุ่นใกล้กลางโลก อิเควเตอร์ที่ไม่สามารถจะมาได้ ก็ล้มตายสูญพืชพันธุ์ไปในถิ่นเดิม นานมาคนไปขุดพบซากจมอยู่ในแผ่นดิน จึงได้รู้ว่าทางข้างเหนือเคยมีสัตว์จำพวกนั้นอยู่แต่ก่อน ว่าเฉพาะช้างถึงเมื่อย้ายลงมาอยู่ในกลางโลกแล้วยังมีเหตุอื่นอีก อันจำกัดที่ให้ช้างอยู่เพราะช้างกินแต่พฤกษชาติเป็นอาหาร ต้องอยู่ตามป่าดงพงไพรอันมีต้นไม้ใบหญ้าพอเลี้ยงชีวิตถ้าที่เช่นนั้นเปลี่ยนแปลไปเป็นอย่างอื่น ดังเช่นแห้งแล้งเป็นทะเลทรายไปหรือเป็นบ้านช่องของมนุษย์อยู่กันมากขึ้น ช้างไม่มีที่หาอาหารได้พอกินก็ต้องทิ้งถิ่นนั้นไปอยู่ที่อื่นอีก นอกจากนั้นช้างเป็นสัตว์จำพวกขนบาง เช่นเดียวกับควาย ทนแดดเผามิใคร่ได้ อยู่ที่ไหนต้องมีแม่น้ำลำธารหรือแม้ที่สุดจนจนปลักแปลงที่มีน้ำขัง เป็นที่อาศัยแช่ให้ชุ่มตัวเมื่อยามร้อนจึงอยู่ได้ ด้วยเหตุต่างๆ ดังพรรณนามาเมื่อพ้นสมัยเทือกน้ำแข็งแล้ว ในโลกจึงมีช้างอยู่แต่ในทวีปแอฟริกาภาคหนึ่ง กับในทวีปเอเชียตอนข้างฝ่ายใต้ภูเขาหิมาลัยภาคหนึ่งในโลกภาคอื่นหามีช้างไม่ นิทานเรื่องนี้ฉันจะพรรณนาว่าด้วยช้างในเมืองไทยอันเป็นจำพวกช้างที่มีอยู่ในทวีปเอเชียเป็นท้องเรื่อง แต่เมื่อตั้งต้นได้กล่าวว่ามีช้างไปอยู่ในทวีปแอฟริกาอีกพวกหนึ่งจึงเห็นควรจะพรรณนาว่าด้วยช้างที่ไปอยู่ในทวีปแอฟริกาโดยสังเขป พอให้รู้ว่าผิดกันกับช้างที่มาอยู่ในทวีปเอเชียอย่างไรบ้าง วงเล็บสอง ช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย ในวงเล็บซึ่งฝรั่งเรียกว่าช้างอินเดีย แม้นเป็นช้างด้วยกันและขนาดเท่าๆกัน น่าจะเป็นช้างต่างชนิดกันมาแต่เดิมด้วยรูปร่างผิดกันหลายอย่าง จะว่าแต่ที่พึงสังเกตเห็นได้ง่าย เช่น ช้างแอฟริกาใบหูใหญ่กว่าช้างเอเชียมากอย่างหนึ่ง และยังสันหลังอ่อนไม่โก่งเหมือนช้างเอเชียอีกอย่างหนึ่งเป็นต้น แต่เขาว่าผิดกันเป็นข้อสำคัญนั้นอยู่ที่ช้างเอเชียมีปัญญาฉลาดและอาจฝึกหัดใช้การงาน แต่ช้างแอฟริกาโง่เขลาจะหัดให้ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจับได้ก็ได้แต่เพียงเลี้ยงให้เชื่องแล้วเอาไปผูกไว้ให้คนดู หรืออย่างดีก็ผูกแคร่บรรทุกเด็กๆขึ้นหลังพาเที่ยวเดินเที่ยวที่ในสวนเลี้ยงเท่านั้น แม้ในเรื่องพงศาวดารมีว่าเมื่อพ.ศ. สอง เมื่อพ.ศ. สามร้อยยี่สิบห้า ในเรื่องฮันนิบาลแม่ทัพของประเทศคาร์เทจอันอยู่ในทวีปแอฟริกาทางฝ่ายเหนือ เคยยกกองทัพช้างข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปตีถึงอาณาเขตกรุงโรม แต่ก็มีปรากฏครั้งเดียวเท่านั้น แล้วการใช้ช้างในทวีปแอฟริกาก็เงียบหายมากกว่ามากว่าพันปี จึงเห็นกันว่าช้างกองทัพของฮันนิบาลอาจจะได้ไปจากอินเดียหาใช่ช้างแอฟริกาไม่ เรื่องประวัติของช้างในทวีปแอฟริกาแต่ก่อนมาปรากฏแต่ว่าสำหรับพวกพรานยิงเอางาไปเที่ยวขายให้ทำของรูปพรรณต่างๆมาช้านาน ยิ่งถึงสมัยเมื่อพวกฝรั่งต่างชาติอาจจะไปเที่ยวล่าสัตว์ในแอฟริกาสะดวกขึ้น การยิงช้างในแอฟริกาก็เลยเป็นกีฬาของพวกเศรษฐีหรือคนกล้าหากินด้วยเสี่ยงภัย มีหนังสือเล่าเรื่องยิงช้างแอฟริกาปรากฏอยู่มากกว่ามาก จนสมัยประเทศต่างๆในยุโรปเอาแผ่นดินในทวีปแอฟริกาแบ่งกันเป็นเมืองขึ้น เจ้าของอาณาเขตจึงเริ่มห้ามมิให้ใครยิงช้างในเมืองขึ้นของตน ฉันยังจำได้เมื่อไปยุโรปครั้งแรกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระเจ้าไกเซอร์วิลเฮล์มที่สองประเทศเยอรมนีเคยตรัสถามฉันว่า ในเมืองไทยห้ามยิงช้างหรือไม่ห้าม ฉันทูลว่าไทยถือช้างเป็นสัตว์มีคุณ ในเมืองไทยห้ามมิให้ฆ่าช้างด้วยประการอย่างหนึ่งแต่อย่างใดมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว ตรัสตอบว่าถูกทีเดียว ถึงในเมืองขึ้นของเยอรมนีที่ในแอฟริกาพระองค์ก็ได้ตรัสสั่งไปให้ห้ามมิให้ใครยิงช้างอีกต่อไปเป็นอันขาด ฉันนึกว่าถึงประเทศอื่นๆก็เห็นจะห้ามเช่นเดียวกับเยอรมัน การยิงช้างในแอฟริกาเห็นจะเพิ่งห้ามมาเมื่อสักห้าสิบปีนี้ ส่วนการจับช้างในทวีปแอฟริกานั้น ฉันเคยเห็นในหนังสือพิมพ์ครั้งหนึ่งเห็นจะราวสักยี่สิบปีมาแล้ว ว่าพวกฝรั่งเบลเยียมซึ่งได้เป็นเจ้าของประเทศคองโกในแอฟริกา หาพวกฮินดูชาวอินเดียที่ชำนาญไปลองจับช้างหัดใช้งาน และพิมพ์รูปฉายช้างที่หัดแล้วไว้ให้เห็นยืนอยู่เป็นหมู่สัตว์สี่ห้าตัว ตั้งแต่ขนาดสูงสามศอกจนสี่ศอก มีพวกฮินดูนั่งอยู่บนคอช้างซึ่งเพิ่งหัด เพิ่งจับหัดใช้การได้ แต่จะทำอย่างไรได้เพียงใดก็หาปรากฏไม่ ฉันได้เห็นรูปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ยินต่อมา ว่าการจับช้างในทวีปแอฟริกาแพร่หลายออกไปเพียงไร สังเกตดูรูปช้างที่เล่นละครวงเวียนเซอร์คัสและเล่นหนังฉายนั้นจนทุกวันนี้ก็เห็นแต่ ใช้แต่ช้างเอเชียทั้งนั้น จึงเห็นว่าการที่ลองจับช้างแอฟริกาหัดใช้งานน่าจะไม่สำเร็จ สิ้นอธิบายของฉันตามรู้เห็นด้วยเรื่องช้างแอฟริกาเพียงเท่านี้ ทวีปเอเชียซึ่งช้างมาอยู่นั้นแผ่นดินตอนอินเดียกว้างใหญ่มีช้างอยู่มากกว่าแห่งอื่น ทั้งมนุษย์ชาวอินเดียก็เจริญวัฒนธรรม civilization ก่อน ชาวแดนอื่นๆในภาคเดียวกัน ชาวอินเดียจึงสามารถคิดจับช้างใช้การงานได้ก่อนมนุษย์จำพวกอื่นช้านานจนถึงพวกพราหมณ์ สามารถรวบรวมความรู้ในการจับช้างเข้าเป็นตำรับตำราเรียกว่าคชศาสตร์ขึ้นแล้ว วิชาจับช้างจึงแพร่หลายจากอินเดียออกมาถึงประเทศอื่นๆในเอเชียภาคที่มีช้างเช่นเดียวกัน เช่น ประเทศพม่า มอญ ไทย เขมร และชวามาลายู ด้วยชาวอินเดียซึ่งไปค้าขายแล้วตั้งภูมิลำเนาอยู่ตามประเทศเหล่านั้น พาวิชาคชศาสตร์ไปจับช้าง ใช้แล้วฝึกสอนพวกชาวประเทศนั้นให้รู้เหมือน อย่างสอนศาสนาและวิชาอื่นๆที่ยังปรากฏอยู่อีกหลายอย่าง ได้กล่าวมาแล้วว่าไทยเราได้วิชาคชศาสตร์มาจากอินเดีย เมื่อจะเล่าการจับช้างในเมืองไทยจึงลองค้นคว้าเรื่องที่ชาวอินเดียมาสอนวิชาจับช้างในเมืองไทยด้วยวิธีอย่างใด มาเล่าเป็นอธิบายเบื้องต้นเสียก่อน วิธีที่ชาวอินเดียมาสอนวิชาจับช้างนั้นสังเกตเค้าเงื่อนในตำราคชศาสตร์ซึ่งอยู่ในเมืองไทย มีหลาย ปริยายดังจำแนกต่อไปนี้คือ หนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญมาเป็นสองพวกเรียกว่า พฤฒิบาท เป็นครูในการจับช้างพวกหนึ่ง ไทยเรียกชื่อพวกนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าหมอเฒ่า แต่เรียกเฉพาะตัวผู้เป็นคณาจารย์เรียกพวกพฤฒิบาท ตัวรองลงมา แต่ว่าหมอช้าง ผู้เชี่ยวชาญอีกพวกหนึ่งเรียกว่าหัสดาจารย์ เป็นครูในการหัดช้าง ไทยเราเรียกพวกนี้เป็นภาษาไทยว่าครูช้าง ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองพวกนี้ ช่วยกันทำกิจการและพิธีต่างๆอันเกี่ยวกับช้างหมดทุกอย่าง สอง ตำราคชศาสตร์ไทยเราแปลเรียกว่าตำราช้าง ที่ได้มาจากอินเดียนั้นเป็นสองคัมภีร์ คัมภีร์หนึ่งเรียกว่าตำราคชลักษณ์ พรรณนาด้วยลักษณะช้าง เช่น สีและอวัยวะต่างๆที่ในตัวเป็นต้น ให้รู้ว่าเป็นช้างดีเลวผิดกันอย่างไร คติที่นับถือช้างเผือกว่ามีกำลังกว่าช้างอย่างอื่น ก็มาแต่คัมภีร์นี้ อีกคัมภีร์หนึ่งเรียกว่าตำราคชกรรม สอนวิธีหัดช้างเถื่อนและวิธีหัดขี่ช้าง กับทั้งมนต์สำหรับบังคับช้างและระเบียบพิธีต่างๆ เพื่อทำซึ่งทำเพื่อให้เกิดสิริมงคลและบำบัดเสนียดจัญไรในการที่เนื่องกับช้าง สาม ต้นตำราช้างที่ได้มาจากอินเดียเป็นภาษาสันสกฤต พวกผู้ชำนาญต้องมาแปลสอนในภาษาของชาวเมือง ถ้าเป็นประเทศที่มีหนังสือก็เขียนคำแปลลงไว้เป็นตัวหนังสือด้วย แต่มนต์นั้นคงใช้ภาษาสันสกฤตของเดิม ด้วยประสงค์จะให้ศักดิ์สิทธิ์ ตำราช้างที่ได้มาจากอินเดียของประเทศไหนจึงเป็นภาษาของประเทศนั้น แต่มนต์เป็นภาษาสันสกฤตเหมือนกันหมด ก็แต่คนโบราณที่รู้หนังสือมีน้อยทุกประเภท การเรียนวิชาคชศาสตร์จึงเรียนกันด้วยความทรงจำ กับฝึกหัดให้ชำนิชำนาญในการต่างๆ ที่ทำนั้นสืบกันมา แต่พวกผู้เชี่ยวชาญได้ตั้งบัญญัติไว้อย่างหนึ่งว่าบรรดาผู้ที่จะเป็นหมอช้าง คือขับขี่และคล้องช้างนั้น หมอเฒ่าต้องครอบให้ก่อน หมายความว่าได้ฝึกหัดจนหมอเฒ่าเห็นว่าชำนิชำนาญ ให้ปริญญาแล้วจึงเป็นหมอช้างได้ ถ้าใครฝ่าฝืนบัญญัตินั้น ถือว่าเป็นเสนียดจัญไร อาจเกิดอันตรายแก่ผู้ละเมิด น่าจะเป็นเพราะบัญญัติอันนี้ชาวเมืองจึงรักษาวิชาจับช้างไว้ได้ ด้วยพวกที่เลี้ยงชีพด้วยการจับช้างต้องขวนขวายให้มีหมอเฒ่าเจ้าตำราอยู่เสมอไม่ขาด สี่ วิธีจับช้างเถื่อนที่ชาวอินเดียมาสอนไว้มีสามอย่างดังจะพรรณนาในภาคหลังของนิทานนี้ จะกล่าวตรงนี้แต่พอให้รู้เค้าของวิธีอย่างหนึ่งว่าวังช้าง คือจับช้างเถื่อนหมดทั้งโขลงอย่างหนึ่งเรียกว่าโพนช้าง คือไล่จับช้างเถื่อนแต่ทีละตัว อย่างหนึ่งเรียกว่าจับพเนียด คือต้อนโขลงช้างมาเข้าในคอกมั่น ซึ่งเรียกว่าพเนียด เลือกจับแต่ช้างบางตัวที่ชอบใจแล้วปล่อยให้โขลงช้างกลับไป แต่การจับช้างเถื่อนทั้งสามวิธีที่ว่านี้ในตำราว่าต้องมีช้างต่อ คือช้างที่ได้ฝึกหัดเชื่องแล้วให้ช่วยกำลังของผู้จับด้วยจึงจะสามารถจับช้างเถื่อนได้ ฉันนึกสงสัยขึ้นมาว่าเมื่อแรกมนุษย์จะจับช้าง ใช้ ยังไม่มีช้างต่อ ทำอย่างไรจึงจะจับช้างเถื่อนได้ และยังคิดพิศวงต่อขึ้นไปว่ามนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์คิดเห็นอย่างไรจึงเอิบเอื้อมไปขึ้นไปจับสัตว์ตัวโตใหญ่ถึงเช่นช้าง อันเหลือกำลังมนุษย์จะฉุดลากปลุกปล้ำได้เหมือนปศุสัตว์อย่างอื่น เมื่อคิดเช่นนั้นฉันก็เลยนึกไปถึงเรื่องเกร็ดซึ่งเคยมีเมื่อรัชกาลที่ห้า กรุงรัตนโกสินทร์นี้ เรื่องหนึ่ง ดูทีจะเทียบเป็นอุทาหรณ์ได้ แต่ถึงหากจะเทียบไม่ได้ก็เป็นเรื่องประหลาดนักหนา จึงเอามาเล่าฝากไว้ในนิทานนี้ด้วยมิให้สูญไป จะเป็นเมื่อปีใดจำไม่ได้ในสมัยเมื่อฉันเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยมีชายชาวเมืองตากคนหนึ่งไปพบลูกช้างพังกำพร้าแม่แต่ตัวยังเล็กเดินโซเซอยู่ในป่า นึกสงสารด้วยว่าถ้าทิ้งไว้อย่างนั้นคงตายจึงชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันช่วยเอาเชือกผูกคอลูกช้างตัวนั้นจูงพามาบ้าน วานให้เมียช่วยเลี้ยงให้กินน้ำสั่งนมด้วยกันกับกล้วยและหญ้าอ่อนเวลานั้นเมียกำลังมีลูกอ่อน แต่ก็รับเลี้ยงด้วยสงสารลูกช้างถึงวันรุ่งขึ้น เห็นลูกช้างกินน้ำข้าวแล้วยังร้องอยู่นึกว่าคงเป็นเพราะหิวนมจึงรีดนมของตนเอง ที่เหลือลูกกินใส่ชามลงไปให้ลูกช้าง ลูกช้างได้กินนมคนก็ติดใจ แต่นั้นอยากกินเมื่อใดก็ไปเคล้าเคลียประจบหญิงคนเลี้ยงแกก็เกิดเอ็นดู เลยรีดนมให้ลูกช้างกินทุกวัน วันหนึ่งกำลังอุ้มลูกอยู่มือหนึ่งลูกช้างก็เข้ามาขอนมกินจะรีดนมไม่ได้จึงลองแอ่นอกยื่นนมไปให้ทั้งเต้า ลูกช้างก็เอางวงขึ้นฟาดบ่าอ้าปากดูดนมกินเต้าเหมือนอย่างเด็ก แต่นั้นแม่นมก็เลยรักยอมให้ดูดนมกินจากเต้าเสมอ ส่วนลูกช้างก็เลยติดหญิงนั้นเป็นแม่นมเหมือนอย่างเด็กติดแม่ จนเวลานอนก็เข้าไปนอนอยู่ที่ในโรงแม่นมนอนที่บนยกพื้น วางเมาะลูกตัวเองไว้ข้างหนึ่ง ลูกช้างนอนกับแผ่นดินที่ริมยกพื้นอีกข้างหนึ่ง เอางวงพาดให้ถูกตัวแม่ไว้ที่แห่งใดแห่งหนึ่งเสมอจนเคยกัน พวกชาวพวกบ้านใกล้เรือนเคียงก็พากันชอบมาช่วยเลี้ยงและเล่นกับลูกช้างตัวนั้นจนคุ้นกับคนสนิท เวลานั้นเผอิญฉันขึ้นไปตรวจราชการที่เมืองตากได้ยินว่ามีช้างกินนมคน ให้เรียกมาดูจึงเห็นว่าจริงดังว่า เห็นแปลกประหลาดยังไม่เคยมีมาก่อน ฉันจึงสั่งให้พาลงมาถวายพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรที่กรุงเทพเผอิญมาถึงเวลากลางเดือนอ้ายใกล้กับงานปีที่วัดเบญจมบพิตร เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรแล้ว ฉันให้เอาไปกั้นม่านให้คนดูที่งานวัดเบญจมบพิตร ดูเหมือนพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงของลูกช้างจะได้เงินกลับขึ้นไปด้วยไม่น้อย ได้ยินว่าเมื่อกลับขึ้นไปถึงเมืองตากก็เลี้ยงดูลูกช้างตัวนั้นให้วิ่งเล่นอยู่กับลูกของตัวที่ในบ้านจนเติบโต จึงได้จับเชิงใช้อย่างช้างสามัญ